ปิดตำนานร้อง7คำของตั๊กแตนชลดา พี่เอลั่นเปย์ทุกเพศ จากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านผู้จัดการดาราสาวชื่อดัง อย่างพี่เอศุภชัย ได้ทำการเซอร์ไพรส์นักร้องสาวลูกทุ่งตั๊กแตนชลดา ที่ซื้อลิขสิทธิ์เพลงตอนที่สมัยตั๊กแตนอยู่แกรมมี่ให้ไปร้องตามงานได้1ปีเต็ม และล่าสุดทางด้านพี่เอก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวว่า คุณพ่อของตนนั้นชอบเพลงของพี่ตั๊กแตนมากเลย และเคยไปจ้างร้องในงานวันเกิดของคุณพ่อแต่สาวตั๊กแตนก็ได้โทรมาแจ้งว่าไม่สามารถร้องเพลงได้แล้ว เพราะไม่ได้ทำงานกับบริษัทเดิม จนกระทั่งไปเห็นใน TikTok ที่แชร์ว่าร้องได้แค่7คำ และตนก็รู้จักมา4ปีแล้ว เวลามีปัญหาก็ปรึกษากันตลอด พอเห็นเขาทุกข์ก็เลยอยากจะช่วย จึงเข้าไปคุยกับแกรมมี่ ทางแกรมมี่ก็น่ารัก ยอมขายลิขสิทธิ์ให้ ซื้อมาได้ระยะหนึ่งแล้ว เลยติดต่อไปหาตั๊กแตน ว่าให้มาช่วยสอนตนร้องเพลงหน่อย เพราะอยากจะเซอร์ไพรส์ ตั๊กแตนเลยมาสอน และบอกว่าถ้าเป็นเพลงของตนร้องได้แค่7คำ ดังนั้นเลยบอกว่าต่อจากนี้ไม่ต้องร้องแค่7คำแล้ว เพราะซื้อลิขสิทธิ์ให้1ปี สามารถนำไปร้องตามงานต่างๆได้เลยต่อมาด้านพี่เอก็ลั่นว่าตนนั้นเปย์ทุกเพศ ไม่ได้แค่ผู้ชาย อยากให้ทั่วโลกรับรู้ ทั้งนี้ตนไม่ขอบอกเรื่องราคาที่ไปซื้อลิขสิทธิ์มา ในขณะเดียวกันทางด้านเอก็เปิดเผยว่า อัมก็ชอบคาเทียก็เห็นว่ากำไลสวยดี อีกอย่างตนกับอัมก็อยู่ด้วยกันมานาน 26 ปีแล้ว จึงสมควรเห็นว่าซื้อให้